ฟลอเรียน Wirtz กับลิเวอร์พูลค่ะ ดีลกันแล้ว
สูงเป็นอันดับ สาม ของโลกเลยนะครับ
แล้วก็เป็นสถิติใหม่ของบุนเดสลีกาด้วย
คือเรื่องค่าตัวเนี่ยมาโนเนี่ยบอกว่า ร้อยห้าสิบ ล้านยูโร แต่ทางเดอะแอตเลติกก็ให้ตัวเลขอีกแบบหนึ่งเอ่อยังไม่เคลียร์ด้วยว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยมันรวมเงินเดือนหรือยัง
แต่ถ้าดูฟอร์มก็ต้องยอมรับนะคะ
เป็น key man พาเลเวอร์คูเซนได้ดับเบิลแชมป์แบบไร้พ่ายเลยนะ
สถิติส่วนตัวก็ยิงเยอะสุดในกลุ่มผู้เล่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบสอง ปีในลีกใหญ่
คือกลายเป็นลิเวอร์พูลอะครับ ยอมทุ่มเงินระดับนี้การปาดหน้าทีมใหญ่อื่น ๆ เลยนะ
ๆ ปกติภาพจำลิเวอร์พูลหลังๆ คือซื้อนักเตะมีแววแล้วมาปั้นต่อที่แอนฟิลด์จนเก่งระดับโลก
อย่างซาร่า ฟานไดค์อลิสัน
แต่ฮาวเวิร์ดนี่คือเขามาแบบซุปสตาร์อยู่แล้ว ดังระดับโลกแล้ว
ถูกต้องครับ มันเลยเป็นการเปลี่ยนแนวทางที่แบบน่าจับตามองมาก ยิ่งหลังจากเพิ่งมีข่าวเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไปให้มาดริด
เสียไอคอนของทีมไปเลย
ได้ตัวแทนความทะเยอทะยาน ได้สร้างขวัญกำลังใจครั้งใหญ่เลยครับ ในยุคของอาร์เนลสล็อตด้วย
แน่นอนละค่ะ